สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามารับชมเรื่องราวข่าวสารวงการฟุตบอลไทย ว่ามีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง หลังจากมีกระแสมาแรงเป็นอย่างมากว่า ผู้บริหารสโมสรมีอำนาจมากกว่าสมาคมฟุตบอล และมีข่าวลือว่าจะส่งทีมชาติไทยชุดบีไปทำศึกฟีฟ่าเดย์ที่ยุโรปกับทางจอร์เจียและเอสโตเนีย ล่าสุดบิ๊กอ๊อดพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมฟุตบอล ออกมาแถลงการณ์ให้สิทธิ์มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำตัดสินใจทุกเรื่องเกี่ยวกับทีมชาติไทย ซึ่งทางสมาคมพร้อมสนับสนุนเต็มที่ โดยบิ๊กอ๊อดได้กล่าวว่าสำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่ทางสมาคมฟุตบอลได้แต่งตั้งมาดามแป้งเป็นผู้จัดการทีม เนื่องจากเล็งเห็นว่าเป็นผู้คลุกคลีอยู่ในวงการฟุตบอลไทยมานานมากกว่า สิบห้า ปี มีทั้งความรู้ความสามารถและประสบการณ์ เคยนำฟุตบอลหญิงไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายมาแล้วถึงสองสมัย และสิ่งสำคัญที่สุดนั่นคือหัวใจในการรักฟุตบอลไทย ทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติ ที่ผ่านมาได้ทำหน้าที่สมบูรณ์ครบถ้วนประสบความสำเร็จ และเป็นที่รักของนักกีฬา จึงให้สิทธิ์ในการดูแลตัดสินใจทุกอย่าง ครับนี่คือคำกล่าวของบิ๊กอ๊อด จากการแถลงการณ์แล้วบิ๊กอ๊อดน่าจะอยู่แค่ให้ครบวาระนายกสมาคมฟุตบอลในต้นปีหน้า ควันหลงหลังจากที่สุภโชคพาต้นสังกัดซัปโปโรถล่มคู่แข่งยับเยิน สี่ประตูต่อศูนย์ พร้อมกับทำคนเดียว สอง ประตู พาต้นสังกัดคว้าชัยในรอบ สิบ เกม จากการทำสองประตูของสุภโชคทำให้เขากลายเป็นนักเตะไทยคนแรก ในประวัติศาสตร์บนเวทีเจลีกที่สามารถยิงประตูได้ สอง เกมติดต่อกันถึง สอง ครั้ง โดยครั้งแรกเกิดขึ้นในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม จากการยิงใส่วิสเซลโกเบ ก่อนที่ทั้งคู่จะจบลงด้วยการเสมอกัน หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง และวันที่ แปด กรกฎาคมยิงประตูใส่อาวิสปาฟุกุโอกะ ช่วยให้ทีมเอาชนะไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง และครั้งที่สองเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก สิงหา จากการยิงประตูใส่ฟรอนตาเล่ ก่อนที่ทั้งคู่จะจบลงด้วยการเสมอกันไป สอง ประตูต่อสอง และนัดล่าสุดวันที่ สอง กันยายนยิงประตูใส่กัมบะโอซาก้าถึง สอง ประตู ก่อนที่จะช่วยทีมเอาชนะไปได้ สี่ ประตูต่อศูนย์ ดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปียังเป็นนักเตะไทยที่คว้ารางวัล เอ็ม วี พี สอง นัดติดต่อกัน สำหรับโปรแกรมถัดไปของซัปโปโร จะบุกไปเยือนโยโกฮาม่าเอฟมารินอสในฟุตบอลถ้วยเจลีกคัพรอบ แปด ทีมสุดท้ายในวันที่ สิบ กันยา ส่วนสุภโชคต้องบินมาช่วยทีมชาติไทยทำศึกคิงส์คัพ สองพันยี่สิบสาม